สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะ ห้องเรียนครูหวานนะคะ จะพาพวกเราไปฝึกผันวรรณยุกต์อักษรต่ำกันค่ะ พร้อมกันหรือยังเอ่ย วันนี้นะคะคุณครูพาเจ้าชายมาค่ะนักเรียน เจ้าชายอยากไปตามหาเจ้าหญิงค่ะ แต่ว่าเจ้าหญิงเนี่ยอยู่ในเมืองอักษรต่ำ เจ้าชายจะเข้าไปที่เมืองอักษรต่ำได้อย่างไรนะ การที่เจ้าชายจะไปที่เมืองอักษรต่ำได้นั้น เจ้าชายก็จะต้องผ่านด่านทดสอบเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเจ้าชายไปที่เมืองอักษรต่ำกันนะคะ เจ้าชายพร้อมแล้วเราก็ลุยเลยค่ะ เมืองอักษรต่ำ เจ้าหญิงอยู่ในเมืองอักษรต่ำ เจ้าชายอยากเข้าไปเจอเจ้าหญิง แต่กว่าจะเข้าไปเจอเจ้าหญิงได้นั้น เจ้าชายจะต้องผ่านด่านทดสอบในการอ่านคำอักษรต่ำให้ได้ครบก่อน ถึงจะได้เจอเจ้าหญิงนั่นเอง เพราะฉะนั้นเรามาทำความรู้จักกับคำอักษรต่ำพร้อมกับเจ้าชายกันนะคะ เพื่อที่จะทำให้เจ้าชายได้เจอเจ้าหญิง อักษรต่ำหมายถึงคำที่มีพยัญชนะต้นเป็นอักษรต่ำ อักษรต่ำผันได้ทั้งหมด 3 เสียง และมีอยู่ด้วยกัน 2 รูปคือ เสียงสามัญ เสียงโท และเสียงตรี และรูปมีรูปเอกและรูปโท อักษรต่ำมีทั้งหมด 24 ตัว แบ่งออกเป็นอักษรต่ำคู่ และอักษรต่ำเดี่ยว อักษรต่ำคู่มีด้วยกัน 14 ตัว ได้แก่ พอพาน พอสำเภา ฟอฟัน ทอนางมณโฑ ทอผู้เฒ่า ทอทหาร ทอธง คอควาย ตอเต่า คอระฆัง ซอโซ่ ฮอนกฮูก ชอช้าง และชอกระเชอ เราสามารถจำอักษรต่ำคู่ อักษรต่ำคู่นะคะจำง่ายๆว่า พ่อค้าฟันทองซื้อช้างห่อ พ่อก็มาจากพอพานและพอสำเภา ค้าก็คือคอควายและคอคน ฟันก็คือฟอฟัน ทองก็คือทอผู้เฒ่า ทอนางมณโฑ ทอทหารและทอธง ซื้อก็คือสอโซ่ ช้างก็คือชอช้าง ห่อก็คือฮอนกฮูกนะคะ ต่อไป อักษรต่ำเดี่ยวมีด้วยกัน10ตัวได้แก่ งองู ยอผู้หญิง นอเนน ยอยักษ์ นอเนน รอเรือ วอแหวน มอม้า ลอจุฬา และลอลิง อักษรต่ำคู่จำง่ายๆว่า งูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลก งูก็คืององู ใหญ่ก็คือยอผู้หญิง นอนก็คือนอหนู อยู่ก็คือยอยักษ์ ณก็คือนอเนน ริมก็คือรอเรือ วัดก็คือวอแหวน โมก็คือมอม้า ลีก็คือลอจุฬา และโลกก็คือลอลิงค่ะ เราจะไปฝึกผันวรรณยุกต์อักษรต่ำด้วยกันนะคะ นักเรียนดูในภาพนะคะ จะเห็นว่าชออาชาอยู่ที่เสียงสามัญ ชออาชาเอกชา ชออาชาเอกชานะคะ รูปเป็นเอกแต่ว่าเสียงเป็นโท และชออาชาโทช้า รูปเป็นโทแต่เสียงเป็นตรีนะคะ อ่านได้ว่า ชาชาช้า ต่อไป เงาเง่าเงา ยอย่อยอ แม่แม่แม่ พอพ่อพอ รูรู่รู้ เรามาฝึกอ่านคำอักษรต่ำด้วยกันนะคะ ภาพนี้นะคะเป็นภาพของผักชนิดหนึ่ง นักเรียนคงจะเคยทานกันใช่ไหมคะ เราอ่านว่ายังไงนะ คออะคะ นออานาไม้โทนะ คะนา ต่อไปนะคะ พออพอเอกพ่อ มอแอแมเอกแม่ มอแอแมเอกแม่ นออำนำโทน้ำ แม่น้ำ ทอเอาเทาไม้โทเท้า
ต่อไปเรามาฝึกอ่านคำอักษรต่ำกันนะคะ
นักเรียนเดี๋ยวเรามาฝึกอ่านแบบหัดอ่านภาษาไทยเล่ม 3 ในเรื่องของอักษรต่ำพร้อมคุณครูเลยนะคะ ให้นักเรียนเปิดไปที่หน้า 26 ค่ะ ฝึกผันอักษรต่ำกับวรรณยุกต์ อักษรต่ำมี 24 ตัวคือ คอควาย คอคน คอระฆัง งองู ชอช้าง ซอโซ่ ชอกระเชอ ยอผู้หญิง ทอนางมณโฑ ทอผู้เฒ่า นอเณร ทอทหาร ทอธง นอหนู พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน ลอจุฬา และฮอนกฮูก อักษรต่ำนะคะ ผันได้ 3 เสียงคือเสียงสามัญ โท และตรีค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะคะว่ารูปเนี่ยมีรูปเอกและรูปโทและเสียงนะคะ เสียงสามัญไม่มีรูปนะคะ เสียงโทก็รูปเอกนะคะ เสียงตรีก็รูปโทนะคะ คออาคา คออาคาเอกค่า คออาคาโทคา คาค่าขา งออางา งออางางาเอกง่า งออางางาโทงา งาง่างา ชออาชา ชออาชาชาเอกชา ชออาชาชาโทชา ชาชาช้า ซออาซา ซออาซาเอกซา ซออาซาโทซา ซาซาซา ทออาทา ทออาทาเอกท่า ทออาทาโทท้า ทาท่าท้า หน้าต่อไปนะคะนักเรียน ชออีชี ชออีชีเอกชี ชออีชีโทชี ชีชี่ชี นออีนี นอเอ นออีนีเอกนี่ นออีนีโทนี้ นีนี่นี้ รออูรู รออูรูเอกรู รออูรูโทรู้ รูรู่รู้ พออูภู พออูภูเอกผู้ พออูภูโทภู ภูผู้ภู ยอเอเย ยอเอเยเอกเย่ ยอเอเยโทเย เยเย่เย รอเอเร รอเอเรเอกเร่ รอเอเรโทเร เรเร่เร ยอแอแย ยอแอแยเอกแย่ ยอแอแยโทแย แยแย่ มอแอแม มอแอแมเอกแม่ มอแอแมโทแม่ แม่แม่แม่ งอโอโง งอโอโงเอกโง่ งอโอโงโทโง โงโง่โง ลอโอโล ลอโอโลเอกโล ลอโอโลโทโล โลโลโล พอไอไพพอไอไพเอกไพ่พอไอไพโทไพไพไพ่ไพ วอไอไว วอไอไวเอกไว วอไอไวโทไว้ไวไวไว้ ยอไอไยยอไอไยเอกไยยอไอไยโทไย ไยไยไยชอไอชัยชอไอชัยเอกใช่ชอไอชัยโทใช้ชัยใช่ใช้ ยออยอยออยเอกย่อยออยโทยอ ยอย่อยอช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 อเอกช่อชอชอโทชอชอช่อชอ งอเอาเงา งอเอาเงาเอกเง่างอเอาเงาโทเงา เงาเง่าเงาลอเอาเลาลอเอาเลาเอกเล่าลอเอาเลาโทเล้าเลาเล่าเล้าหน้าต่อไปนะคะนักเรียนหน้าที่28นะคะ นออำนำนออำนำเอกน้ำนออำนำโทน้ำนำน้ำน้ำชออำชำชออำชำเอกช่ำชออำชำโทช้ำชำช่ำช้ำรออัวรัวรออัวรัวเอกรั่วรออัวรัวโทรั้วรัวรั่วรั้ว มออัวมัว มออัวมัวเอกมั่ว มออัวมัวโทมัว มัวมั่วมัว ซออือซือซออือซือเอกซื่อซออือซือโทซื้อซือซื่อซื้อยออือยือยออือยือเอกยื้อยออือยือโทยื้อยือยื้อยื้อยอเออเยอยอเออเยอเอกเยอยอเออเยอโทเยอ เยอเยอเยอซอเออเซอซอเออเซอเอกเซอซอเออเซอโทเซอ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  งอเอียเงียงอเอียเงียเอกเงียงอเอียเงียโทเงีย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 รอเอียเรียรอเอียเรียเอกเรียรอเอียเรียโทเรีย เรียเรียเรียมาดูรูปข้างล่างกันนะคะ มอแอแมเอกแม่นออำนำโทน้ำแม่น้ำ คออะคะนออานาโทนาคะนา พออพอเอกพ่อคออาคาโทค้าพ่อค้า ทออำทำรออัวรัวโทรั้วทำรั้วพออพอเอกพ่อมอแอแมเอกแม่พ่อแม่นออานา รอไอไรเอกไร่นาไร่ หลังจากที่นักเรียนนะคะได้เรียนรู้เรื่องของคำอักษรต่ำกันไปแล้วนะคะ ต่อไปเราจะมาทำกิจกรรม 3D Go Windows 2 บานกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าทำยังไงนะคะนักเรียน ค่ะนักเรียนตอนนี้นะคะนักเรียนก็ได้ดูแล้วนะคะว่า 3D Go Windows 2 บานทำยังไงนะคะ ให้นักเรียนไปทำได้เลยเนาะ ส่วนเจ้าชายนะคะ ก็ยังไม่สามารถที่จะเจอเจ้าหญิงได้นะคะ เพราะว่าเจ้าชายเนี่ยยังอ่านคำได้ไม่ครบนะคะนักเรียน เดี๋ยวเราจะมาติดตามต่อใน EP 2 กันนะคะ ว่าเจ้าชายเนี่ยจะได้เจอเจ้าหญิงหรือไม่นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ให้นักเรียนไปทำกิจกรรม 3D Go Windows 2 บาน และไปฝึกหัดอ่านแบบหัดอ่านภาษาไทยนะคะ ในเรื่องของอักษรต่ำต่อเลยนะคะ สู้ๆนะคะนักเรียน สวัสดีค่ะ